ไม่ใช่หัวหน้าแล้ว
เอากล่องพัสดุขึ้นมา
ขอเชิญหมายเลข 494 ที่ช่อง
เท้า ครับช่วงกล่อง
จากไปเป็นของใครคนที่แม้จะ
ต่อยิ้มหล่อๆเลยต่อ หันหน้าให้พี่เขาถ่ายหน่อย
ที่ของบริษัทเอกชนเนี่ยส่งมาที่พนัสอ่ะก็ตรวจพบว่ามีวัตถุระเบิดในส่วนของ
ครับ
บริษัทไปรษณีย์ไทยอ่ะเรามีมาตรการดูแล เรื่องนี้อย่างไรบ้างไหมครับผม
ครับครับในส่วนของบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับก่อนในการรับฝากของเราเนี่ยเราก็จะมีการบันทึก หมายเลขบัตรประชาชนของผู้ที่มาฝากส่งนะครับมีการสแกน จัดเก็บข้อมูลของ บัตรประชาชนของคนฝากนะครับถ้าท่านไหนที่มาใช้บริการเราเนี่ยไม่มีบัตรมาเนี่ยก็ต้องให้แสดงบัตรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยในการตรวจสอบเราก็จะมีการสุ่มตรวจสอบโดยใช้มีเครื่องตรวจวัตถุระเบิดนะครับซึ่งจะมีอยู่ทุกที่ทำการในการรับฝากนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมีการสอบถาม ผู้ใช้บริการว่าสิ่งของภายในเป็นประเภทไหนเพื่อเป็นการเช็คไปในตัวแล้วก็จะเป็นการตรวจสอบว่าสิ่งของท่านเนี่ยเหมาะจากการหุ้มห่อกับประเภทไหนนะครับ
ที่ผ่านมาแล้วมีวัสดุต้องสงสัยหรือเคยตรวจพบยังไงบ้างไหมครับผม
ในส่วนของที่ทำการไปรษณีย์ศรีราชายังไม่เคยตรวจเจอนะครับ ในส่วนของสิ่งที่เป็นต้องสงสัยว่าเป็นวัตถุระเบิดครับ
นอกจากเรามีเครื่องตรวจแล้วเรามีมาตรการมีส่วนไหนที่จะตรวจสอบ สงสัยอย่างเงี้ยบุคคลหรืออะไรยังไงนะ
ก็จะแจ้งให้น้องรับฝากนะครับว่าในการที่มาบุคคลที่มาส่งเนี่ยเราก็จะพยายามให้น้องๆเนี่ยสังเกต พฤติกรรมว่ามีพฤติกรรมที่น่าสงสัยมีลักษณะบุก เขาเรียกอะไรนะฮะเรียก มีความหลุกหลิกมีอะไรหรือเปล่าโดยใช้เจ้าหน้าที่ของเราเป็นก็จะมีการ สอบถามชวนคุยนะฮะว่าส่งสิ่งของเป็นประเภทไหนเพื่อจะพยายามว่าจะแนะนำให้ถูกวิธีแล้วก็เพื่อจะจับพิรุธด้วยครับ
อ๋อ